ไม่ว่าใครก็อยากจะมีเงินไว้จับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ และถ้ามีมากๆจนถึงเข้าขั้นเศรษฐีก็คงจะดีไม่น้อย แต่กว่าที่เงินจะมีหน้าตาและรูปแบบการใช้อย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ก็มีวิวัฒนาการกันมาหลายรูปแบบหลายยุคหลายสมัย และยังพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง AbdulThaiTube จะชวนไปค้นหาคำตอบกันครับว่า สกุลเงินของชาติไหนเก่าแก่ที่สุดในโลก ธนาคารแห่งแรกของโลกหน้าตาเป็นอย่างไรบัตรเครดิตและตู้ ATM มีที่มาจากที่ไหน พบคำตอบเหล่านี้และเรื่องชวนคิดเกี่ยวกับเงินอีกมากมายใน แปด เรื่องน่ารู้ประวัติศาสตร์การเงินโลก หนึ่ง Lydian Lion เหรียญโลหะเก่าแก่ที่สุดในโลก Lydian Lion หรือ Lydian Lion เหรียญโลหะที่คาดกันว่าเก่าแก่ที่สุดในโลก เป็นของอาณาจักรลิเดีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกรีกโบราณ ตั้งอยู่ทางตะวันตกของประเทศตุรกีในปัจจุบัน ซึ่งนับเป็นชนชาติแรกที่ผลิตเหรียญเงินโลหะขึ้นมา ใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้า โดยมีทั้งเหรียญที่ทำจากทองคำ เงิน และโลหะผสม เชื่อกันว่าเหรียญรูปสิงโตคำราม และบางเหรียญก็มีรูปวัวรวมอยู่ด้วย มีอายุประมาณ สองพันหกร้อย ปี ผลิตขึ้นตั้งแต่ราว หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาลโดยมีบันทึกอ้างอิงจากนักประวัติศาสตร์กรีกยืนยันว่าชาวลิเดียมีการใช้เหรียญโลหะอย่างแพร่หลาย และมีการยืนยันถึงการตั้งร้านค้าในที่ตั้งถาวรอีกด้วย สอง จีน ต้นตำรับเงินกระดาษ ต้นแบบธนบัตร จีนนั้นเป็นชาติที่คิดค้นสิ่งใหม่ๆให้กับโลกยุคโบราณหลายต่อหลายอย่าง เช่นเดียวกับเงินกระดาษที่มีใช้กันมานานเกือบ สองพัน ปีโดยราชสำนักในสมัยราชวงศ์ฮั่นมีการนำกระดาษมาทำสัญญาที่ระบุว่าจะจ่ายเงินให้ในอนาคตคล้ายกับตัวสัญญาใช้เงิน ส่วนในสมัยราชวงศ์ถังก็มีคำศัพท์ว่าเงินบิน ซึ่งหมายถึงเงินที่ทำจากกระดาษซึ่งปลิวได้ง่าย เพราะในยุคนั้นจีนมีการใช้เงินที่ทำจากโลหะ ทั้งในรูปของเหรียญและก้อนเงินโลหะ ซึ่งไม่สะดวกและไม่ปลอดภัยในการค้าขาย หากต้องเดินทางเคลื่อนย้ายขนส่งเงินคราวละมากๆจึงมีการออกเงินกระดาษซึ่งเป็นหลักฐานที่นำไปแสดงเพื่อขึ้นเงินปลายทางเมื่อเดินทางไปต่างเมืองได้ สาม สวีเดน ต้นแบบผลิตธนบัตรของโลก ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบสาม Marco Polo นักสำรวจและพ่อค้าชาวอิตาเลียนจากเมืองเวนิส ได้เดินทางมายังเมืองจีนไปตามเส้นทางสายไหม และได้เข้าเฝ้ากุบไลข่านแห่งมองโกเลียและเป็น Marco Polo นี้เองที่เป็นผู้นำแนวคิดเรื่องเงินกระดาษกลับไปเผยแพร่ในยุโรป สำหรับชนชาติแรกในยุโรปและอาจจะเป็นชาติแรกของโลกที่เป็นต้นแบบของการผลิตเงินกระดาษหรือธนบัตรแบบที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันก็คือสวีเดนโดยเริ่มผลิตกันในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อแก้ปัญหาเรื่องความไม่สะดวกจากการใช้เหรียญทองแดงในขณะนั้นโดยเงินกระดาษของสวีเดนมีการออกแบบลายน้ำมีตราประทับและมีลายเซ็นของผู้มีอำนาจหลายคนกำกับไว้เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบและพัฒนามาเป็นธนบัตรที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมา สี่ อังกฤษชาติแรกที่มีสกุลเงินของตัวเอง ในแต่ละประเทศต่างก็มีสกุลเงินเอาไว้ใช้ตีมูลค่าและเรียกขานเงินของตนอย่างเงินหยวนของจีนเงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาหรือเงินบาทของไทยโดยชาติแรกที่มีการนำคำเรียกชื่อเงินมาใช้ก็คืออังกฤษเมื่อราว หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนในสมัยราชอาณาจักร Saxon pound sterling ถือเป็นสกุลเงินที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่มีที่มาจากการกำหนดค่ากลางของหน่วยวัดน้ำหนักเหรียญโดยน้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์เท่ากับเหรียญโลหะสเตอร์ลิง สองร้อยสี่สิบ เหรียญจึงเรียกเงินที่นำมาใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนว่า pound of sterling และต่อมาก็เกิดการกร่อนคำเหลือแค่ปอนด์สเตอร์ลิงและปอนด์ในที่สุด แม้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เกือบทั้งหมดจะหันมาใช้เงินยูโรเป็นสกุลเงินหลักของภูมิภาคแต่สหราชอาณาจักรก็ยังคงภาคภูมิใจและเชื่อมั่นที่จะใช้เงินปอนด์เป็นหลักเพียงสกุลเดียวจบจนกระทั่งปัจจุบันที่ Brexit ขอออกจากการเป็นสมาชิก อี ยู ไปแล้ว ห้า สวีเดน ประเทศแรกในโลกที่มีธนาคารกลาง ธนาคารกลางหรือธนาคารของรัฐที่ไม่แสวงหากำไรแต่ทำหน้าที่ควบคุมกลไกระบบการเงินของประเทศเพื่อทำให้การทำธุรกรรมทางการเงินเป็นธรรมกับประชาชนอย่างการกำกับดูแลธนาคารพาณิชย์ต่างๆและการพิมพ์เงินเข้าสู่ระบบซึ่งธนาคารกลางของสวีเดนที่จัดตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด นี้ถือเป็นต้นแบบของธนาคารกลางทั่วโลกรวมทั้งแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทย จุดเริ่มต้นของธนาคารกลางในสวีเดนมาจากความพยายามในการแก้ไขปัญหาการทุจริตของผู้จัดการธนาคาร Bank of Stockholm ที่ผลิตเงินกระดาษออกสู่ระบบมากจนเกินไปไม่มีทองคำและเงินที่แท้จริงมาแสดงเมื่อถูกทวงถามทางรัฐสภาสวีเดนจึงได้ตัดสินใจตั้งธนาคารกลางขึ้นมากำหนดบทบาทหน้าที่และกฎระเบียบที่ชัดเจนในการเป็นผู้ผลิตธนบัตรออกสู่ตลาดแต่เพียงผู้เดียวซึ่งในเวลาต่อมาประเทศอื่นๆในยุโรปจึงได้จัดตั้งธนาคารกลางขึ้นมาตามอย่างธนาคารในสวีเดน สวีเดนยังเป็นประเทศแรกในโลกที่ประกาศตัวมุ่งหน้าไปสู่การเป็น Cashless Society หรือสังคมไร้เงินสดหรือลดการใช้เงินสดลงให้มากที่สุดนับเป็นประเทศที่มีวิสัยทัศน์ทางการเงินที่ชัดเจนและล้ำสมัยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หก อิตาลีก่อตั้งธนาคารแห่งแรกของโลก บังกามอนเตเดปรัสกีดิเซียนาหรือ BMPS ตั้งอยู่ที่เมืองเซียนาของอิตาลี เริ่มเปิดให้บริการปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หรือเมื่อกว่า ห้าร้อย ปีก่อน โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับเกษตรกรในการทำไร่และปศุสัตว์ โดยคำว่าบังกาในภาษาอิตาเลียนยังเป็นรากศัพท์ของคำว่าแบงก์หรือธนาคารที่ชาติอื่นๆในยุโรปเรียกตามอย่างในเวลาต่อมา BMPS ผ่านการปฏิรูปกิจการ ปรับปรุงรูปแบบการบริการ เผชิญวิกฤตหนี้สิน และปรับเปลี่ยนผู้ร่วมทุนมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ยังดำเนินการอยู่จวบจนถึงปัจจุบัน เจ็ด สหรัฐอเมริกาต้นคิดบัตรเครดิต ต้นแบบของบัตรเครดิตที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เริ่มต้นในราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในนามของ Diners Club ก่อตั้งโดย Frank X. McNamara ซึ่งได้ไอเดียมาจากการที่ไปใช้บริการร้านอาหาร แล้วลืมเอากระเป๋าตังค์ติดตัวไป เขาจึงคิดเป็นผู้รวบรวมและทำข้อตกลงพิเศษกับบรรดาร้านอาหารในย่านแมนฮัตตันที่รวมกลุ่มกัน อนุญาตให้สมาชิกผู้ถือบัตรสามารถรับประทานอาหารก่อนโดยไม่ต้องจ่ายเงินสด แถมยังได้ส่วนลด แล้วค่อยเรียกเก็บเต็มจำนวนในตอนสิ้นเดือน ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ร้านค้าและเอกชนต่างๆในสหรัฐก็นิยมออกบัตรสมนาคุณพิเศษให้กับลูกค้าอยู่แล้ว เช่นบัตรเติมน้ำมัน หรือบัตรส่วนลดในห้างสรรพสินค้า ทำให้คนอเมริกันซึ่งค่อยๆคุ้นเคยกับการใช้บัตรแทนเงินสดกันอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว หันมาใช้บัตรเครดิตกันได้ไม่ยาก สำหรับไอเดีย Diners Club Card นี้ประสบความสำเร็จอย่างสูง ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งร้านอาหารและสมาชิก ทำให้ในเวลาต่อมามีการขยายพื้นที่เพิ่มจำนวนสมาชิกและประเภทของร้านค้าไปสู่โรงแรมและธุรกิจบันเทิงอื่นๆ จนกระทั่งกลายมาเป็นบัตรเครดิตอย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน แปด สหราชอาณาจักรพัฒนาตู้ ATM เครื่องแรกของโลก ธนาคาร Barclays ของอังกฤษ คือธนาคารแห่งแรกในโลกที่มีการนำเอาตู้ถอนเงินอัตโนมัติ หรือตู้ ATM Automatic Teller Machine มาใช้เป็นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ไอเดียตั้งต้นมาจากจอห์น เอเดรียน เชพเพิร์ด บารอน ที่มองว่าคงจะดีไม่น้อยถ้าเจ้าของบัญชีจะถอนเงินออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ คล้ายๆกับตู้ขายขนมอัตโนมัติ โดยไม่ต้องรอเวลาธนาคารเปิดทำการจากนั้นได้มีการพัฒนาแนวคิดไปสู่การออกแบบกระดาษที่ต้องกำหนดรหัสหรือโค้ดสำหรับการปลดล็อกให้เงินไหลออกมา ซึ่งในเวลาต่อมาก็คือบัตร ATM นั่นเอง จากอดีตที่มนุษย์เราในสังคมต่างๆกำหนดค่าให้กับสิ่งของที่นำมาใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนอย่างเกลือข้าวเปลือกหอยหรือใบยาสูบมาสู่การใช้เหรียญหรือธนบัตรและก้าวไปสู่การทำธุรกรรมการเงินแบบจับต้องไม่ได้ผ่านสมาร์ทโฟนหรือเงินในยุคดิจิทัลอย่าง bitcoin เงินได้เปลี่ยนรูปแบบไปอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดแต่ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนชาว AbdulThaiTube เราก็คงจะต้องปรับตัวและก้าวให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญก็คือต้องไม่ลืมที่จะเก็บออมเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินกันด้วยนะครับ